ปลอมตัวไปตบเพื่อนในสตรีมถึงกับร้องโปรเลยฮ่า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 พร้อมสระเอเลวไปดูคลิปกันเลยจ้าน้องๆ
ไอ้ตัวเกณฑ์เอามา อันนี้ได้ลุมไอ้นะ สวย
Double kill.
ตาย
เบิ่งเบิ่งไอดีแล้วคือจะเป็นโปรเนี่ย มากูปล่อยให้มึงคนเดียวก็ได้สองคนนั้น อ่อนให้เขากันแล้วกัน
อุ้ย เม็ดเดียว อู้บอทบอทระวังเด้อ
โอเค
Double kill.
โอ้
อุ้ย ดึงมงด้วยว่ะคนนี้อ่ะมงคนที่นี่
แมน เบิ่งไอดีแม่ไอดีบอททั้งสองอันเลย
คือโปเลยเฮีย
เออกูคิดว่าน่าจะเป็นโปรแหละ
มันคือโปเลยว่ะ
ไอ้ลงโปเออ เดินสีแม่งลงโปอย่างเดียวเลย
นั่นไง กูบอกเลยโปรแน่นอน เดี๋ยวมึงหัวแตกเลยดูคอยดูคอยดูไว้ คอยดูไว้มึงคอยดูไว้ มันยิงหัวพวกคมปันนี้ดอก
First blood.
ไอ้นี่นะไอ้ยิงกูมันนะนี่ไง
มันก็เบิ่งไอดีบอทเขามึงก็โหแล้ว
สวย ลงโปอ่ะกูปวดท้องเหรอ
Double kill.
บางทีเขามีบัตรไอ
บางเทื่อเขามีบัตรอยู่ไอดีห้อง
เขาจะไปเล่นเชิง
โอ้เรื่องนี้ก็บ่แน่ใจเด้อเรื่องนี้น่ะขอให้เขาเล่นนอกเขาก็มักเอาไปเฮ็ดโปรคือกันเด้อ นั่นไง
นั่นไง
กูกับมึงคืนนี้โดนโปรตบตบเละ
โตเละโดด มาดิอย่าโตเละโตเละเอาดิ
First blood.
ยืนรอดิ
Double kill.
เหี้ย ไอ้ดีแม่งคือโปเหี้ย บอท
ฮะ
คือโปคิดไห่เลย
กูก็ว่าแหละ ถ้าโบแมนโปรเทน่ะ เขาก็เอาอ่า อะไรอย่างวะไอ้ดีรักเขาลิ้นละ
นั่นไงกูก็แตก
โอ้อัดตัวกูกูจะแตกแล้วอัดตัวกู อืมหัวแตกไปหัวแตกไป
โอ้ยเชี่ยไอ้นี่มันระยะจู่แบบนี้เข้าหัวได้ไงวะ
Double kill.
มันบ่ตึงวะนี่รายงานโกงรายงานไปเลย
รายงานเลยวะอืมหัวไปไปมาช่วยทางนี้มาช่วยทางนี้กูยิงสอยไปตัวนึงนะ
First blood.
อ้าวโอ้เฮ็ดได้สำนี้หวา
โฟสั้นนี่เองเหรอ
โอ้โหโปรนี่เฮ็ดได้สำนี้หวา
คือบ่เคยเห็นที่ละ ไม่ได้ตึงเลยไม่ได้ตึงเลยโปแม่งเล่นกัดแต่เล่นโปซื่อ
สบายดี
First blood.
อืมโปรเฮ็ดได้สำนี้หวานี่
ๆเวียเจอโปแบบตึงกว่านี้ป่ะ
มีแบบโปรอ่ะยิงเม็ดเดียวสี่หัวเนี่ย
Double kill.
อยากเจอโปรแบบตึงกว่านี้นะ
อุ้ยระวังระวัง
Double kill.
โอ้โหอะไรเงี้ยจูแม่งเต็มหัว
เต็มหัวเลยวะ
เฮ้ยเกินเต็มหัวไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อย่าทำกูหัวร้อนมันก็ประมาณนี้เฮีย
อ่ะโอ้
เหี้ยตายอัดตัวทุกทุกทุก
Double kill.
อุ๊ยเอาเลยหลัง
เฮียโตมาละ
ไอ้นี่ห้องมันได้เลยเด้อ
อุ้ยอัดตัว
อ้าว
Double kill.
อุ้ยเชี่ย
น็อก
อัดตัวแล้วมึงกูไม่ชุดแล้วมึงจะยิงกูเพื่อพ่อมึงควาย
เฮ้ยอย่าด่าอย่าด่า
ยังท้อเลย
ตอนนั้นไอ้ตอนนั้นทุกปั๊บ
Double kill.
เอาอีกคนไปใส่วะ
อุ้ย
อุ้ย
คือว่ายิงคมแท้วะเปิดโปรคือเก้าบนนี่
Double kill.
อุ้ย
น่าจะเปิดโหมดก็อดโปรละ
มันน่าจะเปิดแล้วมันน่าจะเปิดแล้ว
Double kill.
ไอ้ลุงตัวหนึ่งก่อนเลยดู มามึงขึ้นหลังกูขึ้นหลังกู
ไอ้เหี้ยมันเอาหลังกู
มากูขอเอาคืนกันแล้วกันเมื่อกี้นี้ แม่งเจาะเลย เจาะเลย โอ้โห
Double kill.
สองตัวนี้ชูเบอร์เลยมา
เหรียญเกิน
เออเออจูล้อก็สั่นแล้วนะ จูล้อสั่นแล้วก็ นี่แหละต่างน้ำมูมาจูเท่าไหร่จะจี้แล้วเท่าที่เราให้ ก็ผมว่าเลยรู้เสียงไอ้ไอ้เสียงอ่ะ ก็ผมว่าเลยรู้เสียงเขาก็เอ็กเสียงน่ะ เสียงเชื่อตัวจูกับเสียงเสียง ไอ้เจ้า
First blood.
ลงกันนะ ที่เป็นเตือ ตัวตัว เดี๋ยวไอ้บอกเลยก็ได้ ไอ้เหี้ยชิเจ้า ไอ้บอก เจ๊หน่อยไอ้บอกนะ มีจุดของอ่ะ
Double kill.
โอ้สองตัวดิ้นแบบนี้เลยว่ะ โอ้โหเปิดหมด โอนลอย ผมมีผมมีเบอร์เออเดี๋ยวส่งให้เด้อเดี๋ยวเอาให้เนาะ
เหรียญเหรียญอะเหรียญกัดเลย เหรียญเหรียญก็เหรียญกัดเลย
เดี๋ยว
กูอัพตัวแม่งเลยนะ
เฮ้ย
Double kill.
นั่นไง กูบอกแล้วว่าต้องโปรเฮีย
อยากเขาอยากเขา
โดนไงพะนี่โอ้โห
อ่าขอปิด stream เด้อทุกคน จบก่อน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะใครมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะ
อัดเลย
เอ่อมืออื่นเฮาสิ